อันนี้ข่าเหลืองครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปปลูกข่าครับ ปกติแล้วก็สิเพาะใส่ถุงดำจั่งซี้ครับ เพาะใส่ถุงดำ แล้วก็สิเอาไปเพาะในโรงเรือนครับ พอดีอันนี้กระถางซื้อมาเพาะต้นชวนชม พอดีมันเหลือครับ ก็เลยเพาะ นี่เป็นโรงแปรรูปข่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะไปปลูกข่ากันครับ การปลูกข่าเหลืองก็ขุดหลุมก็เลิกประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาขี้งัวลงครับ เอาขี้งัวโหยลงเลยครับ โหยลงข้างล่างสุดเลยครับ บ่ต้องไปใส่หลายนะครับ เดี๋ยวมันสิเค็มครับ เค็มเสียในข่านั่น ข่านั่นแบบว่าถ้าเค็มแฮงข่าก็สิบ่ค่อยงามเด้อครับ หลังจากนั้นเราเคลียร์ดินกลบเลยครับ เฮาเคลียร์ดินกลบ บัดนี้เฮามาวัดเบิ่งครับ เอาข่านี่มาวางเบิ่งครับ อยู่ประมาณใดครับ เฮาก็เอาดินลงอีกหน่อยหนึ่งครับ อันนี้ก่อนไง พอลงได้ที่แล้วเฮาก็เหยียบดินด้านล่างให้แน่นเลยครับ ให้แน่นพอประมาณครับ แน่นพอประมาณ เพราะว่าเวลาเฮาปลูกข่าลงไปนี่ ดินสิบ่ได้ทรุดครับ ดินสิบ่ได้ทรุด เฮ็ดให้ข่านี่เกิดการขยับโต เฮ็ดให้ข่าชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ นี่ครับ เป็นหยังเฮาจั่งบ่เอาขี้งัวนี่มาผสมกับดินแล้วก็ปลูกลงไป เพราะว่าดินทุ่งกุลาเฮานี่ส่วนมากก็สิเป็น คือสิเป็นดินเอือดนะครับ ดินเอือดนี่สิมีความเค็มพอประมาณนะครับ ถ้าเฮาผสมขี้งัวลงไป ความเค็มของดินเอือดนี่ ผสมกับขี้งัวแล้ว ในช่วงฝนตกดีๆ นี่ครับ ข่าก็สิงามอยู่ครับ แต่ฝนถิ่มช่วงแล้ว ขี้งัวที่เฮาผสมกับดินลงไปนี่ มันสิเป็นลักษณะเหมือนเป็นแก๊สนะครับ มันฮ้อน ฮ้อนมันเสียในข่านี่ ลักษณะคือข่าไหม้จั่งซี้นะครับ ใบเหลืองๆ ใบเตอร์ บัดนี้ ดินที่เหลือนี่เราผสมกับแกลบดำเลยครับ ผสมกับแกลบดำเคลียร์ลงเลยครับ แกลบดำในเศษในดินร่วนนะครับ ข่าที่เราปลูกลงไปใหม่ๆนี่ ก็จะแทงฮากง่ายครับ แทงฮากง่าย เพราะว่าปุ๋ยที่เราผสมมาในดินนี่มีอยู่แล้วครับ เราก็ปลูกตรงกลางเลยครับ เพาะใส่กระถางใหญ่เลยครับ ยกออกวางเลยครับ มาเบิ่งไกลๆ มันนี่มา อู้ ฮากหลายครับ ฮากฟงหลายแฮง ดินที่เราผสมมันมีปุ๋ยอยู่แล้วครับ ก็วางลงไป กบเลยครับ กบขาว นี่ครับ มาเลยครับ ปลูกไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็หดน้ำเลยครับ นี่นะครับ น้ำสระ หดไว้ละ หลังจากที่เราหดน้ำแล้วครับ ก็เอาใบหญ้ามาปกจักหน่อยครับ หญ้ามาปก หญ้าใบไม้ก็ได้ครับ โอ้โห ตอนนี้ใบม่วงหลาย ปกไว้จักหน่อยครับ เพราะมันเกิดความชื้นนะครับ ให้มันปกความชื้นเอาไว้ครับ อีกจักหน่อยหนึ่ง หดไว้พอใบไม้ปลิวครับ <laughs> คือการปลูกข่าอยู่ทุ่งกุลาบ้านเฮานี่ครับ ดินทุ่งกุลาบ้านเฮาสิแตกต่างจากดินที่เขาปลูกข่าตามภูเขาตามหยังครับ เพราะฉะนั้น วิธีการปลูกก็สิแตกต่างกันครับ เพราะทุ่งกุลาบ้านเฮานั่น ดินสิเค็มครับ ส่วนมากก็ดินก็สิเค็ม เค็มพอประมาณ บ้านเฮาเอิ้นดินเอือดนะครับ บัดนี้ ถ้าบ่อนใดที่เป็นดินเอือดแฮงๆ ครับ มันสิมีความเค็มหลาย เฮาก็ปลูกพืชผสมผสานจั่งซี้ครับ ปลูกต้นกล้วยไว้ครับ ปลูกต้นกล้วยสลับไปจั่งซี้ครับ คือก่อนนั้นผมก็ อีกกอหนึ่งก็มีต้นกล้วย แล้วก็เป็นข่าอีกครับ เพราะหยังเพราะว่าต้นกล้วยนี่ สิดับพิษร้อนนะครับ ดับพิษร้อนเวลา ที่ฝนถิ่มช่วง ฝนถิ่มช่วงไป บัดนี้ต้นกล้วยนี่สิมีความเย็นอยู่แล้วครับอยู่ในดิน ครับ แล้วระยะที่เฮาควรปลูกข่า มีคนถามมาว่าปลูกข่าปลูกระยะใดดี ผมว่าระยะที่ปลูกข่าดีที่สุดก็คือช่วงที่ดินคายพิษร้อนหมดแล้วไหมครับ ดินคายพิษร้อนหมายถึงว่า ความชื้นหน้าดินกับ ความชื้นด้านล่างของดินเลือกลงไปนี่ ฝนตกมาแล้วความชื้นด้านบนกับความชื้นด้านล่างนี่ มันชื้นหอดกันครับ ความชื้นมันชื้นหอดกัน มันเส้นไหนดินนี่คายความร้อนหมดละ เฮาปลูกก็สิงามครับ ถ้าเฮามาปลูกช่วงฤดูแล้ง เฮาขุดลงไป แล้วเฮา หดน้ำครับความชื้นก็อยู่แต่หน้าดิน ข้างล่าง ความชื้นบ่ถึงด้านล่างมันบ่สัมพันธ์กัน ก็เวลาแดดแห้งมันก็สิร้อนครับ หดน้ำลงไปน้ำก็ร้อนดินก็ร้อน ข่าก็สิบ่ค่อยงาม เพราะฉะนั้น การปลูกข่านี่ครับควรสิปลูกในช่วงที่ ดินคายพิษร้อนหมดแล้วครับ ความชื้นหน้าดินกับความชื้นด้านล่างลงไปลึกลงไปนี่มันสัมพันธ์กันมันชื้น เสมอกันคือฝนตกแล้ว ฝนตกในดินชื้นหมดแล้วครับ บัดนี้ ต้นกล้วยปลูกสลับครับนี่มาเบิ่งต้นนี้ครับ นี่ข่าต้นนี้ผมปลูกไว้ครับ นี่ครับ เพราะว่า ข่าที่ปลูกแล้ว เฮาใส่ปุ๋ยแค่ด้านล่างครับด้านข้างเอาพันได้ใส่แต่แกบดำ พอเวลาข่าปงขึ้นมาได้ในระยะหนึ่งครับ ข่าปงขึ้นมาได้ในระยะหนึ่งเฮาก็มาขุดดินออกมาสิครับ ออกมาสิอย่าเอาปุ๋ย ไปเทใส่นะครับใส่รอบข้างนะสิ ข่าชอบที่สุดคือแกบดำ เวลาเราจะมาใส่ปุ๋ยอย่างสี่นี่ เราเอาแกบดำผสมกับขี้หมูก็ได้ครับ หรือเอาแกบดำผสมกับขี้งัวก็ได้ครับ เอามาห้อยรอเลยครับห้อยรอ อย่าให้เขาไปไกลครับถ้า เอาขี้งัวไปเข้าข้างในมันจะเป็นเชื้อราเลยครับเขาห้อยด้านล่าง การปลูกข่าก็มีเท่านี้ครับ เท่าที่ผมปลูกมาวิธีนี้มันเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับดินทุ่งกุลาบ้านเฮาไหมครับ ซึ่งดินที่มันมีความเค็มพอสมควรอยู่แล้วครับ
นี่เลย บัดนี้ เพาะข่าต้นนี้ใช้ระยะเวลาหลายปานใดนี่
ข่าต้นที่ปลูกไปนั่น เพาะมาแล้วได้ประมาณ 2 เดือนได้แล้ว เพาะใส่กระถางถิ่มไว้ นี่ วิธีนี้เป็นวิธีที่เฮ็ดให้ข่าลงหัว แล้วก็บ่ตาย บ่ตายพาย ปลูกข่าทุ่งกุลาบ้านเฮานี่ บางคนว่าทุ่งกุลาดินเค็มปลูกข่าบ่ได้ ปลูกได้ครับ ขอให้ฮู้วิธี ปลูกสลับกัน ข่าต้นกล้วยบ้าง ข่าปลูกไปสลับครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ด้วยครับ เดี๋ยวจะเอาสาระดีๆ มาฝาก ทุ่งกุลา สวนนาป่าผสม สวัสดีครับ